สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ อยู่ตำบลท่ามะปางนะคะอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินสวยๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เสนอขายนะคะ ทั้งหมดสามแปลงนะคะ ขนาดสามไร่นะคะ จะอยู่ด้านนู้นนะคะ ขนาดหนึ่งไร่จะอยู่ทางด้านนู้นนะคะหนึ่งไร่กับสี่หนึ่งไร่กับห้าสิบตารางวานะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะสองไร่นะคะ บริเวณรอบๆนะคะ ก็จะเป็นหุบเขาเลยนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทำบ้านสวนแนวรีสอร์ทนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ห่างจากถนนบ้านนาแก่งคอยถึงที่ดินนะคะหนึ่งร้อยเมตรนะคะ ถือว่าใกล้มากๆเลยนะคะ ที่ดินทุกแปลงนะคะ จะมีถนน กว้างถึงแปดเมตรนะคะ นี่นะคะ ถนน รอบๆนะคะ นู่นก็ถนนนะคะ ส่วนทางด้านนู้นนะคะ แปลงหนึ่งไร่กับห้าสิบตารางวานะคะ จะมีฝายทดน้ำนะคะ ด้านท้ายแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้สวยมากๆเลยนะคะสอง สองแปลงตรงนี้นะคะ แล้วก็แปลงตรงนู้นนะคะ ตารางวาละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ส่วนแปลงหนึ่งไร่กับห้าสิบนะคะ ตารางวาละ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะคะ สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินได้นะคะ บริเวณรอบๆนะคะ มีเพื่อนบ้านไม่เหงาเลยนะคะ นี่นะคะ นู่นนะคะ เห็นขาวๆนะคะ เป็นเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนั้นนะคะ สร้างบ้านสไตล์รีสอร์ทนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ค่าใช้จ่าย ค่าโอน ค่าภาษีนะคะ ผู้ขายรับผิดชอบทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามเมย์ได้นะคะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ เมย์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สาม เก้า เก้า นะคะ โมเมฝากทุกท่านนะคะ กด subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เมย์จะลงไว้ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ